มาจ้าถึงดงผักกูดแล้วจ้า มาถึงดงผักกูดแล้วจ้าเจ้าของบ้านใจดีมากเลยมาเก็บกันเลยนะคะไม่ต้องพูดมากหรอก <laughs> เก็บเลยค่ะ เดี๋ยวเอื้อยให้ดูกันนะนี่ ขอเจ้าของบ้านแล้วเนาะนี่เต็มเลยที่เอื้อยเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ย เนี่ยจ้ะ เต็มแล้วค่ะแต่ว่ามัน เป็นของเจ้าของบ้านเขานะเนี่ยมันกำลังจะขึ้นค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันเร็วมันโตเร็วมากเขาก็จะให้ขุดเอาไปด้วยแต่วันนี้เอื้อไม่มีเวลาขุดเนาะ ไอ้ที่นั่นมันตายของปีที่แล้วแล้วอันใหม่มันก็กำลังขึ้นอ้าว ฝนจะตกสิขา อุตส่าห์เมื่อกี้ไม่ตกมาตกตอนนี้อีก อย่าเพิ่งตกนะคะฝนขานี่ค่ะนี่ค่ะ เก็บแล้วค่ะเนาะฝนตกค่ะ ตกเป็นลูกเห็บเลย ไม่ได้ใส่กางเกงด้วยกางเกงอยู่ในรถเกงกันฝน ใช่ โอ้โหมันก็ยังอ่อนอยู่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มีแต่คนอยากได้นะผักกูดเนี่ย จ้ะ เก็บเต็มๆฟินๆเลย อยากให้น้องตีมาเก็บด้วยจังอ๋อน้องตีเขา มีเยอะแล้วที่โน่น โอ้ต้องใส่ต้องไปใส่เสื้อกันฝนซะแล้วมั้ง ลูกเห็บมันตกเห็นไหมคะ ลูกเห็บกำลังตกเลยค่ะนี่ ตกไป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  จ้ะ ฝน จะหยุดไหมเนาะ จ้ะ แล้วก็เจอตรงอีกที่หนึ่งนะตรงนั้นไม่ทันเก็บเพราะว่า แล้วไปวันหลังกลับมาจาก ไปเที่ยวแล้วค่อยกลับมาเก็บ ถ้ามันยังอยู่นะ นี่จ้ะ มันจะสูงหมดอยู่แล้ว นี่จ้ะ เก็บเร็วหน่อยอย่าว่ากันนะคะ ฝนตกอีกแล้ว เยอะเลย เยอะเลยต้นนี้ จ้ะ นี่จ้ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เกี่ยวผมอีก จ้ะ เอาไปปลูกไว้ที่บ้านไม่เห็นมันขึ้นเลย เมื่อปีที่แล้วที่หากับน้องแพท หากับมาดามเก็บมาจากมาดามที่มาดามไปเก็บนั่นแหละจ้ะ เอามาที่มาดามไปเก็บกับน้องจอยนะ เอื้อยเอามาปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วกันอะ ไม่ขึ้นจ้ะ ฝนตกฝนตก ตกค่ะ เดี๋ยวต้องไปใส่ชุดก่อน โอ๊ย ตก จ้ะ เขาคงไม่ให้เก็บทุกปีหรอกมั้ง <laughs> อีกที่หนึ่งก็เจอไว้แต่มันไม่เยอะหรอกแต่ว่ามันเป็นไม่ใช่ของเป็นไม่ใช่ของคนเนาะ เป็นของสาธารณะ ว่ายตก อย่าเพิ่งตกเลยจ้าขอเก็บสักหน่อยนึงได้ยินบ่เสียงฝน ตกมาเป็นลูกเห็บเลยอะ ฟินหลายเนี่ย เก็บผักกูด มันไม่ค่อยขึ้นธรรมชาติหรอกมันขึ้นตั้งบ้านเขาเนี่ย มันจะลามเหมือนไอ้พวกกระเทียมนั่นแหละค่ะ นี่จ้ะ มันจะลามเหมือนพวกกระเทียมเลยแหละ ฟินๆเลยจ้ะ อันนี้อย่างนี้เลยแหละ รวบเลยค่ะ ฝนมันตกอ่ะ ว่าจะล้างรถอ่ะ ฝนก็ตกอีก ตกเป็นน้ำแข็งเลย ทีนี้มันเป็นน้ำแข็งไม่เป็นน้ำเห็นไหม น้ำแข็งอ่ะเก็บ ผักกูดซ้ำท่ามกลาง น้ำแข็งนะคะ ท่ามกลางก้อนน้ำแข็งสวยมาก ฟินค่ะ ฟินมากค่ะ เก็บผักกูดท่ามกลาง ก้อนน้ำแข็ง นี่จ้ะ ก้อนน้ำแข็งเลย ที่นอร์เวย์น้องตีเขาเก็บเนาะมันขึ้นเองเลย มันอยู่ลึก จะว่ากันเด้อจ้ะ รีบเก็บฝนตก หยุดแล้ว ตะกลางแล้วพอแล้วจ้ะ นี่จ้ะหลังดงผักกูดนะคะ ขึ้นสวยเลยกลุ่ม อีกอัน พอละจ้ะ อันนี้กลุ่มนึงก็พอละ เยอะจริงๆมันกำลังขึ้นเยอะเลย วันอาทิตย์ไม่รู้จะได้มาอีกกับวันจันทร์ไม่รู้จะ เขาจะให้ขุดมาขุดไปปลูกจ้ะ หมดเลยไปวางทับหัก เลยต้องเอาแหละ ไปก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นี่ ดู เห็นคลองไหมคะนี่ เห็นคลองไหมข้างหลังนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เอ้ยนะคะ เอ้ยขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยอย่าไข้นะคะ ใครที่จนก็ขอให้รวยรวยใครที่รวยก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ นี่จ้ะผักกูดของเราเนาะนี่ ได้มาตะกร้าหนึ่งค่ะนี่จ้ะ เดี๋ยววันจันทร์มาใหม่ค่ะกลับมาจากนู่นก่อนนะแต่ค่อยมาใหม่นะคะสวัสดีค่ะนี่จ้า สวยๆเลยจ้ะนี่.